อย่างที่พิธีกรพูดแล้ว สำหรับที่ดินไม่มีใครจะมาเอาไปได้ ถ้าเราจะวัดขึ้นพระวักกพรมถึงไหนเป็นที่ของเราหมด จะสร้างไปอีกเป็นแสนแสน ชั้นก็ขึ้นได้ เป็นที่ของเราหมดไม่ใช่เฉพาะได้บริเวณที่นี่นะถ้าเขาฮ่องกงเขาก็โอ้ย นับไม่ได้แต่ละท่านแต่ละท่านเพราะที่ดินแพง มีอานิสงส์เยอะ แต่ถึงจะอานิสงส์เยอะเท่าไหร่ก็สู้ทำบุญไม่ได้ เข้าใจไหม นั่นเป็นธรรมทานสำหรับที่อยู่อาศัยของสังขารร่างกายประพฤติปฏิบัติ โดยเฉพาะที่ดินของวัดถวายเป็นวัดได้ให้พระสงฆ์ พระเจ้าพระสงฆ์ได้มีป่าอยู่ตามป่าตามแนวทางของพระพุทธเจ้า หาศีลหาธรรมหามรรคหาผลหาสวรรค์หานิพพานหาในป่า พวกเราก็ไปนอนหาสวรรค์นิพพานแต่โรงแรมผล มันต่างกันไหมล่ะ พระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้อยู่ป่าเราจะได้ตรัสรู้ที่โรงแรมสิ ไปในวังทางวังก็ถามออกมาข้างนอกก็ ผู้ว่ากรุงเทพออกมาถามว่า เอ๊ะบอกว่าเห็นหมอบอกว่าตายแล้วศูนย์เปล่าหลวงปู่เป็นจริงหรือเปล่ามีไหมภพหน้าชาติหน้า โอ้ยถ้าไม่มีภพหน้าชาติหน้าคนเกิดมาจากไหนสัตว์เกิดมาจากไหน ถ้าใช่ตายแล้วสูญเปล่าหลวงปู่จะมาบวชทำไมหรือไปหาเล่นในโลกมันจะสนุกกว่าไม่ใช่เหรอ ไม่เข้าใจมี ตามหลักของพระพุทธเจ้าหลักเหตุผลของพระเจ้าหรืออยากจะดูก็รู้อยู่ในใจของเรา ยกใจของเราขึ้นมาเป็นพระพุทธเจ้าก็ได้ให้มีผู้รู้ ตายแล้วไปไหนปัจจุบันนี่อยู่ที่ไหน ถ้าอยู่ที่วันสวรรค์ก็ไปสวรรค์ ถ้าอยู่เมืองนรกก็ไปนรกรู้จักไว้เมืองนรกร่ำรวยสวยงามไปตี ผู้ความหมายร่ำรวยสวยงามเป็นนรกนะจึงจะรู้สวรรค์ ถ้าดูเมื่อกี้เห็นไหมลมหายใจเข้าออกสวรรค์ไหม นั่นสวรรค์ในอกนรกในใจพระพุทธเจ้าไม่ได้บอกว่าไปดูสวรรค์ในใต้ดิน ไปดูไปดูสวรรค์ในบนฟ้า ให้ดูที่ใจสวรรค์ในอกนรกในใจ ใจของเราอยู่ยังไงปัจจุบันนี่เวลาจะเสียชีวิตมันก็เหมือนเดิมนั่นแหละเพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงให้ฝึกหัด ดูลมให้มันเคยชินให้มันชำนิให้มันชำนาญ ลมจะได้พาไปสวรรค์ ถ้าไปดูร่ำรวยสวยงามนั่นไปทางนรกแล้วเกิดอีกแก่อีกเจ็บอีกตายอีก หรือชอบอย่างนั้น ถ้าอย่างนั้นก็เอา ถ้าไม่เห็นบุญน่ะ นั่นพระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้ทุกข์ยากลำบากหกปีจึงได้ตรัสรู้พระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้ดูอะไรดูลมอานาปานุสติ มีสัจจะคำเดียว ถ้าไม่ได้เป็นพระเจ้าไม่ลุกจากที่นี่เราก็เหมือนกันไม่ได้นั่งสมาธิภาวนาวันหนึ่งหนึ่งนาทีไม่ยอม ทานอาหาร ไม่ทานอะไรก็แล้วแต่จะว่าเอา ทำได้จะทำไม่ได้พระเจ้าสอนหาศีลธรรมมาสอนคนสอนคนที่มีชีวิตไม่ได้สอนคนตายเรามีชีวิตได้ไหมเป็นคนหรือเปล่าถ้าเป็นคนก็ต้องทำได้ที่ ได้อะไรเวลาเสียชีวิตไปแล้ว ใจทุกดวงอยากเกิดมาทำบุญ ติดโถมนุษย์สปฏิลาโภเป็นคนนี่มันเลยยากต้องขึ้นมาเป็นมนุษย์โอ้ยพูดในวังต้องมาพูดง่ายแท้ ไปตั้งไหนนั่งที่ไหนเงียบไม่ต้องไปพูดไปจาอะไรเลยเข้าน้ำโภชนาหารเต็มมาเนินเต็มพื้นตรงเงียบ ในบ้านของเราก็ต้มขนมแต่ละห่อสองห่อพูดไหว้กัน นั่นคือถ้าเทียบภูมิแล้วก็ภูมิของคนนี่มันหนุ่มมันยากภูมิของพวกเขานี่อยู่คนภูมิในวังเป็นมนุษย์ เทวโลกพรหมโลกสูงขึ้นไปแล้ว มันจะลงมาเกิดอีกนี่ว่าคุณว่าง่าย นะ ดูที่ฝึกยากนี่ฝึกยากว่าจนว่าปากเปียก <coughs> เรายากหลายพ่อแม่อยากอาย แต่ไอ้นั่นเน้นหนักเราขาดอย่างเดียวคือขาดการทำบุญไม่มีหลักปัญญาหาความรอบรู้ว่าไปวัดทำบุญ นะ นี่นี่ไปวัดวุ่นวาย ไปที่ไหนก็เตือนกันเตือนกันเขาพูด มาจากวัดสาขาหลวงปู่ ศรีหลวงปู่ศรีนั่นเห็นว่าล่ะ เวลาวุ่นวายมา มันก็เสียหายไปหมดทุกวันนี่ อยู่ที่ไหนหลวงปู่ไปที่ไหนก่อนนี่ข่าวเห็นไหมพวกนี้มีข่าวมาได้ถวายพระประธานที่เมืองนอกเมืองนาก็รู้หมด นี่หลวงปู่ทำไมให้โยมคุยกันเยอะ เดี๋ยวว่าหลวงปู่บอกหลวงปู่บอกไปตามหน้าที่เหตุไปเอาก็เอาแล้วแต่สิ แต่เห็นความสงบได้เห็นความสำคัญไปกับพ่อแม่ครูบาอาจารย์ก็ควรที่จะรักษาเอาไว้คำว่าไปวัดทำบุญ เน้นความสงบหรือไม่เคยทำสิ ไม่เคยทำบุญเหรือว่าไปทำไง สุขอื่นยิ่งกว่าความสงบไม่มีนั่นพระก็เหมือนกันทุกวันนี่ไปไหนก็มีแต่คุยกัน ไม่ค่อยเข้าใจว่าทำบุญเป็นแนวทางของญาติโยมในทางที่ดีไม่ตรวจสอบตนเองว่านั่งอยู่ตรงไหนสถานที่เป็นยังไงคนน้อยคนมากหรือยังไง เมื่อเวลาหัวหน้า แนวทางผู้บุกเบิกก็คือพระสงฆ์เนี่ย เป็นเนื้อนาบุญถ้าเนื้อนาบุญก็อยู่ในบุญที่ หรือจะเป็นเนื้อนาบาปไปไหนก็จะพูดพูดไปทำไมพูดไม่ได้อะไรเลย ถูกดุด่าว่ากล่าวแล้วใช่ไหมถ้าพูดถ้าเงียบเป็นยังไงจะไปดูด่าว่ากล่าว เทวดานิยมผมสรรเสริญโอ้พวกนี้ไปไหนทำไมเงียบดีแท้นั่น เทวดาก็บ่นโอ้พวกนี้ไปไหนมีแต่โวยวายยุ่ง นั่นเห็นว่าหลวงปู่เจ้ามาเนี่ยมีคนติบ่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ติบ่ ติไม่ได้ก็คือสงบทำไมไม่ทำหรอก ไปไหนมีแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์สรรเสริญนั่นแหละ จะทำไม่ดีก็มีแต่สิ่งที่ไม่ดีเป็นสรรเสริญเลยเอาไหมล่ะ แล้วคนเราเราไม่เข้าใกล้ก็ว่าเนี่ยไม่เคยทำบุญหลวงปู่ย่ำแล้วย่ำอีกโอ้ยมันสะดุดในหัวใจไอ้พวกบ่เคยภาวนามันก็บ่รู้เรื่องแล้วนั่นเห็นว่าล่ะ ได้ศีลได้ธรรมมาแบบไหนโดยความทนทุกข์ทรมานลำบากอดหลับอดนอนอดว่าอดจาอดพูดอดหยังอีกไปพูด นี่บ่เคยเฮ็ดก็จะเอาจังแบบกิเลสมันเว้าจังไหนบอกจังไหน ถูกไหมคนเราชอบยุ่ง มันเรื่องยุ่งผลสุดท้ายมันก็ยุ่งอยู่นั่น พยายามเน้นหนักภาคปฏิบัตินะ เรื่องกรุงเทพเน้นหนักภาคปฏิบัติ ทำทานทำเท่าไหร่ก็ไม่ไหวเราเห็นไหมแป๊บเดียวจะถวายแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้วนั่นเห็นไหม เวลาทำบุญดูลมหายใจก็ออกก็ไม่ทำยาก ทำคำสั่งสอนของพระเจ้าจึงพูดไว้ ทำที่พระเจ้าได้ตรัสรู้ยากที่สามัญชนคนธรรมดาจะทำได้ ต้องทำให้ตนเองเหนือจากคนธรรมดา ทำยังไงล่ะทีนี้ นั่นก็รู้จักหน้าที่คำว่าเข้าวัดสงบ แต่พวกเราไม่ช่วยกันรักษา พระสงบโยมไม่สงบมันก็ยุ่งอีกต้อง พิธีกรรมทางพระศาสนาในวัดในวัดนั่น เพราะฉะนั้นที่นี่จึง ไม่ให้เข้ามาฉันในวัด ไปฉันข้างนอกบิณฑบาตข้างนอกนู่น ไม่รู้ว่าวันนี้ ชาวบ้านเรามากี่คน ถึงสิบไหม เหรอพระบิณฑบาตได้ใส่บาตรทุกวันไหมล่ะ เดี๋ยวนี้มีพระกี่รูป
สาม
มีสามรูปเหรอ
ตอนนี้สามสิบหกค่ะ
เอาที่ไปประจำที่ตอนก่อนหลวงปู่ยังไม่มาที่ประจำอยู่ที่วัด
สาม
ไปบิณฑบาตสามรูปแล้ว หลวงปู่หามาให้อีกได้สองรูป พอดีก็โยมก็หาพระประธานมาให้หลวงพ่อก็หาพระคนมาให้
สาธุ
ให้รักษา อยากให้รักษาให้วัดเป็นตัวอย่างแหง เห็นไหมเงียบดีไหมไม่หมายตะโกดิ้น บางวัดก็จะเกี่ยวคางเกี่ยวแอวลุ่มอุ้มลุ่มตำพระตำอย่างบนนึ่งเพื่อนเพื่อนก็มา เพราะอย่างว่าก้นบาทหลาย ที่นี่ไม่มีก้นบาทบิณฑบาตอยู่ในนู่นรวมกันอยู่เหมือนที่นี่แหละรวมกันไม่ได้เดินเดินอ้อมบ้านไปด้วย รวมกันตรงนั้นบิณฑบาตตรงนั้น ในศีลในพรกบฉันแล้วก็บิณฑบาตร่างตรงนั้นเสร็จเรียบร้อยมันมีศาลากลางบ้านให้ศาลากลางบ้านเป็นประโยชน์ ถ้าให้โยมมาวัดโอ้ยไปไม่ได้มันไกลนั่นเห็นไหมล่ะ ที่ผู้มาก็มาเพ่งโทษกันว่าคนไปโอ้ยได้กินแต่ก้นบาตรแต่นอกรวยแต่นอกนั่นเห็นไหมถูกว่าแล้วเพราะฉะนั้นรวมกันอยู่ที่นั่นทานอาหารเหลือจากพระสงฆ์ก็รับประทานอยู่ตรงนั้น นั่น เหลือจากพระสงฆ์ก็ได้รับความสะดวกไม่เอาห่อขึ้นมาให้มันยุ่ง สบายแล้วมีตั้งอกตั้งใจเข้าทางจงกรมเลย ร่างบาตรเรียบร้อยเอาบาตรขึ้นกุฏิก็เดินจงกรมเลย นะ พระที่ให้มาก็สนอกสนใจอยู่เพราะว่าการงานอยู่ทางนู้นทำอะไรก็ทำมาเยอะแยะแล้ว สถานที่หาไว้สร้างไว้เดี๋ยวจะให้อีกอยู่หนึ่งจะหาพระปฏิบัติ หลวงปู่สร้างอะไรก็สร้างเยอะแยะเราอยากให้พระผู้บวชก็มาสร้างใจ สร้างเรื่องทางโลกก็ไม่สิ้นสุด เดี๋ยวมุ่งทองคำจังหน่อยที่บ้านคนเถอะบ้างแล้ว ทางห้องน้ำมีทองคำจังนี้แล้วเด้ มันจะสิ้นสุดว่าเรื่องของโลก ไม่สิ้นสุดหรอกถ้าทำตามพระเจ้าสิ้นสุด ดูลมหายใจก็ออก ไม่ต้องมีเกิดอีกไม่ต้องมีแก่อีกไม่ต้องมีตายอีกนั่น ทำไมไม่ดูล่ะเอาเกิดไหมเมื่อกี้เราดูหนึ่งนาทีสองนาที สบายไหมถ้าดูตลอดวันยังค่ำจะเป็นยังไง ไม่ยุ่งอะไรเราเห็นไป ขนไปถวายแต่ละวันแต่ละวัน ไม่มีปัญหาสำหรับพระสงฆ์นะให้เน้นหนักภาคตรงนี้เลยตามเจตนาที่เราเสียสละจากโลกมา สนุกสวรรค์มิแต่แดดกับฝนสนุกเมืองฟ้ามิแต่แดดกับฝนสนุกเมืองคนมิแต่กินกับเล่น นั่นคือความสนุกเอาความสนุกกินเล่นที่ไปเกิดแล้วเกิดแล้วมันเกิดความรักมันก็เกิดความโลภนั่น จะไปถามในตรงไหนก็ไม่ถามหัวใจเรา เราจะเกิดหรือเปล่าเกิดหรือไม่เกิดถามออกไปสิ ถ้าเกิดความรักก็เกิดเกิดความรักนั่นเกิดความโลภนั่นมาจากไหนล่ะ ก็เกิดขึ้นในหัวใจไม่ใช่หรือ ไม่เกิดไม่มีอะไรมีแต่ลมอย่างเดียวจะไม่เกิดอะไรนะ จึงได้ย้ำ ตอบในวังก็ว่าหาความมีออกจากใจการปฏิบัติธรรมไม่ยากหาความมีออกจากใจ ในหลวงในหลวงก็จะยิ้ม โอ้ขอบใจหลวงปู่ มาโปรดดีกว่า พยายามเน้นหนักเรื่องหน้าบุญกุศลเราตนในจมลูกหลานญาติพี่น้องได้เสียสละมาทำทานก็ดีได้ทำบุญก็ดี เป็นบุญกุศลบุญกุศลที่พวกเราได้ทำแล้วนี่บุญกุศลของคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์หลวงปู่หลวงพ่อได้ปฏิบัติมาแล้วก็จงมารวมกันจงปกป้องปกปักรักษาออกตนได้โยมลูกหลานญาติพี่น้องก็จงมีแต่ความสุขความเจริญสุขกายสุขใจเดินทางด้วยความสะดวกสบายตลอดปลอดภัยการงานสิ่งใดการเงินสิ่งใดปรารถนาสิ่งหนึ่งสิ่งใดก็จงสำเร็จจงสำเร็จโดยเฉพาะในหลักธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ก็จงมีดวงจิตดวงตั้งอกตั้งใจปฏิบัติแล้วจงมีดวงจิตดวงใจได้เห็นมรรคเห็นผลเห็นสวรรค์เห็นพระนิพพานในปัจจุบันในชาตินี้เถิด
สาธุ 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 อนุโมทามิ